Frog Leap Studios.
Another head hangs slowly, child is slowly taken.
สวัสดีนะครับนักเรียนนะครับชั้นม .6/4 นะครับแล้วก็ 6/8 นะครับ วันนี้ก็ครูจะมานะครับอธิบายให้เราเข้าใจอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเรียนวิชา ของครูนะครับ ก็คือมันเกี่ยวกับศิลปะใช่ไหมครับ ชื่อวิชาจิตรกรรมสีน้ำนะครับหนึ่งณวันแรกนะครับที่เราคุยกันนะครับลองย้อนกลับไปดูให้ดีนะครับ บอกว่าพวกเราจะทำอะไรดีที่เราคิดว่าเราชอบ ทำแล้วตัวเองมีความสุขนะครับแล้วก็เอาแค่ชิ้นเดียวก่อนหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งภาคเรียน ทีนี้เรา ลองนั่งนึกแล้วก็จินตนาการย้อนกลับไปแล้วก็ฟังที่ครูพูดด้วย นะครับว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ นะครับครูเข้าใจนะเพราะครูไม่เคยอะไรพวกเรานะครับครูเป็นครูครูต้องสอน นะครับแต่นักเรียนบางคนนะครับเขาเรียกว่ายังยึดติดกับเรื่องจริงอยู่ นะครับ คำว่าเรื่องจริงถ้าครูสอนวิชา คณิตศาสตร์สมมตินะครับครูต้องสอนตามความเป็นจริงครับ แต่นี่ครูสอนวิชาศิลปะ นะครับ สิ่งสำคัญนะครับถามว่าทำไมต้องมีวิชานี้นะครับก็คือต้องการฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียน นะครับ ให้กับนักเรียนย้ำอีกทีนะครับก็คือฝึกความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียน นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสอนพวกเรานี่คือกระบวนการทั้งหมดนะครับทุกคำพูดไม่ว่าจริงหรือเล่นหรืออะไรทั้งทุกอย่าง เป็นการเรียนการสอนหมดเลยครับจะพูดจริงหรือพูดเล่นหรือหลอกเลยแล้วแต่ครับเป็นการเรียนการสอนหมดเลยแต่อยู่ที่ นักเรียนนะครับ ว่า จะคิดว่า อย่างไร นะครับ ครูย้ำอยู่ประจำว่าต้องคิดใช่ไหมครับ เอาอย่างเช่นนะครับขอยกตัวอย่างนักเรียน ชั้นม.6/4 นะครับของผู้หญิงนะครับที่ว่าทำน้ำตก นะครับสิ่งสำคัญเลยครับ สิ่งแรกเลย ลองถามใจตัวเองดูนะครับ ว่าเราได้มีส่วนร่วม กับเพื่อนมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าทำตามคำสั่ง จากเพื่อน นะครับจากท่านประธานที่มาคุยกับครู ก็ไม่ใช่นะครับถ้าเกิดว่าท่านประธานรับคำสั่งที่ผิดจากครูไปครูแกล้งนะครับวงเล็บเช่นครูแกล้ง แล้วไปบอกพวกเรา ถ้าพวกเราเชื่อทุกอย่างก็จบครับ แต่นะครับทุกขั้นตอน นะครับ มันมีระบบ หนึ่งก็คือว่าเราจะต้อง เริ่มต้นนะครับจากหนึ่ง เริ่มต้นจากหนึ่ง อัดคลิปอยู่ครับ ไอ้พวกนี้มาเข้าช่วงอัด โอเคนะครับเมื่อกี้ก็กำลังพูดอยู่น้องม.3 นะครับ ก็เข้ามาขอ ไม้ถูพื้นนะครับขัดจังหวะนิดนึง นะครับ สรุปนะครับความหมายนะครับของครูก็คือว่าอยากให้เราเรียนรู้ไปทีละขั้นตอน ขั้นตอนที่1เราต้องรู้ให้จริงก่อนที่จะไป2ถ้า1เรายังไม่เข้าใจ เราจะไป2เพื่ออะไรครับ คิดนะครับลองคิด โอเคนี่ครูจะให้คิดนะครับ เอายกตัวอย่างอีกนะครับครั้งแรกที่เราคุยกันนะครับครูขอคุยห้อง 6/4 นะครับเพราะว่าผู้หญิงนี่คือหลายคนกับทุกคนเลยครับยังไม่เข้าใจ เขาบอกว่าให้ทำอะไรดีที่มีความสุขใช่ไหมครับ แล้วครูพูดคำนี้ว่าอันนี้ดีไหมน้ำตก พวกเราทุกคนว่าเออดีใช่ไหมครับ ดีทีนี้ครูพูดว่าเชื่อครูเลยมันเป็นของง่ายๆง่ายที่สุดไม่ต้องวาดรูป แต่พวกเราอะกลับทำให้มันยากเอง นะครับ และครูก็ย้ำอยู่ประจำว่าทุกขั้นตอนนะครับ มีอะไรให้ถามครูแต่ครูอยากให้เราลงไปดูพื้นที่จริงๆก่อน นะครับมีอะไรให้บอกครูแจ้งก่อนล่วงหน้าไม่ใช่พอเราจะทำปุ๊บเราก็ทำเลยนะครับโดยที่ไม่นัดครูล่วงหน้า นะครับทุกคนต่างมีภาระจริงไหมครับหนูมีภาระครูก็มีภาระ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้งานสำเร็จขั้นตอนแรกคือต้องวางแผนให้ดีครับ วางแผนดีๆนะครับแล้วก็แจ้งล่วงหน้าให้ทราบนะครับจะได้เตรียมตัวไว้ไง นะ แต่ พวกเรานะครับกลับมองเป็นภาพรวมทั้งหมดว่าจะต้องเป็นน้ำตกให้เสร็จ ถามว่าถ้าเสร็จดีไหมครับดีครับ แต่สำหรับครูครูสอนอยู่นะครับย้ำนะครับครูสอนนะ ในเมื่อหนึ่งเราทำไม่ได้เหมือนที่พูดเมื่อกี้ครับหนึ่งยังทำไม่ได้ แล้วเราจะไปสองได้อย่างไรไปมองว่าน้ำต้องลงมาอย่างนี้ได้อย่างไรในเมื่อน้ำมันยังเก็บไม่ได้เลย จริงหรือไม่จริงครับ บอกให้ทำอย่างนี้แต่พวกเราไปอย่างนั้น เอ๊ะเห็นวันก่อนครูบอกว่าทำอย่างนี้ ก็วันก่อนครูอาจจะแกล้งก็ได้หนูต้องคิดสิครับว่าสิ่งที่ครูพูดเนี่ยมันทำได้หรือไม่ได้ทำแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ครูก็ไม่รู้ว่าเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ ครูก็ขอพูดให้เราฟังเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็ ส่งท้ายนะครับนิดเดียวนะครับย้ำว่าวิชาศิลปะนะครับฝึกกระบวนการคิดสร้างสรรค์ คิดสร้างสรรค์นะครับคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์นะครับแล้วก็คิดถึงความเป็นจริงว่าทำแล้วได้อะไร ผิดถ้าทำแล้วก็ได้เห็นครับ ถูกถ้าทำแล้วก็ได้เห็นครับได้ ถ้าทำแล้วก็ถือว่าได้ไม่ได้ถ้าทำแล้วก็เห็นว่ามันไม่ได้ นะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้ถ้าครูไม่สอนอย่างนี้เราจะไม่ได้เรียนรู้เลยครับ นะ อีกนิดนึงขอพูด6/8นะครับผู้หญิงนะ บอกครูว่าทำไมครูไม่สั่งตรงๆไปเลย ถ้าครูสอนวิชาอื่นคือสั่งตรงๆครับ แต่ครูสอนวิชานี้ ก็เหมือนที่เราได้ยินจากที่ครูพูดเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับคิดนะครับนักเรียน นะ แล้วอย่ามาเข้าข้างตัวเองอีกว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ โอเคพิจารณาให้ดีนะครับถ้าคิดได้แล้วก็รีบ รีบซะว่าจะทำอย่างไรดีกับรายวิชานี้ นะครับสวัสดีนักเรียนทุกคน